ปัตตานีเป็นพระของใครครับ
เพราะ ของตัวเองนะคะเช่ามา
อ๋อเช่ามาด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวขอดูเป็นองค์ๆก่อนว่ามีอะไรที่เป็นรุ่นเล่นบ้างนะ ทำไมถึงเก็บพระเองนะครับเช่าเอง
เก็บมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนโควิดนะคะก็ทำออนไลน์
หมายถึงว่าก็คือซื้อออนไลน์
ส่วน ใช่แล้วก็ไปซื้อตลาดด้วยไม่
อันนี้คือซื้อออนไลน์หมดเลย ออกไปเดินตลาดด้วย แล้วดูเป็นเหรอครับถึงไปเดิน
ก็ประมาณนี้ค่ะ
ก็มีพอที่ได้แบบแท้พอเล่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะแต่ส่วนใหญ่อย่างนี้คือเป็นหลวงพ่อที่ชอบเหรอ
ค่ะมันไม่เป็นรุ่นหนึ่งหมดเลยส่วนใหญ่จะเก็บรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่ง
อ๋อจะเก็บแต่รุ่นหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เคยขายกับเซียน
ไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยเลย
อืมค่ะเพราะหน้ามันชัดแล้วก็มันเป็นนกแก้ว ซื้ออันนี้ซื้อมาประมาณสองปีแล้วค่ะ
อืมจะ
นี่คอกหมู
จะซื้อได้เท่าที่ขายได้เนาะ
ค่ะ
อันที่ขายไม่ได้ อย่างนี้พวกนี้ใน TikTok หมดเลยป่ะครับ
ไม่ค่ะไปเดินตลาดด้วยซื้อมาพันหนึ่ง
นี้ขายได้พันกว่าบาทซื้อได้พันหนึ่ง
เนี่ย
คู่นี้ซื้อได้พันหนึ่งได้สองพันพี่ถ้าได้ก็เอาไม่ได้ถือว่ามาเช็คพระแล้วกัน
ส สามพันได้ไหมคะ
มันไม่ได้ครับไม่มีกำไร
นั่งแว้นมาจากสวนสุนันทาเลยนะคะ
มาจากสวนสุนันทาเลยเหรอ
ใช่แว้นมาเลยค่ะ
ผมไม่มีกำไรหรอกสองพันสอง
พอยี่สิบสามนี่เดี๋ยวเว้นกลับไปนี่ก็คือสามร้อยนะคะค่าค่าน้ำมันอันนี้คือเท่าเท่าทุนเลยนะ
อ่าอ่าให้ให้ให้ อ่าอ่าให้ไปผมซื้อเหมาได้นะแต่พี่จะฟังตัวเลขผมไหมล่ะ
ลองลองดูค่ะ
ซื้อมาบางทีแกก็ซื้อแค่เป็นหลวงพ่อที่แกชอบอะนะ
ใช่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไร ก็จะต่อตัวเลขให้เช่า
เผื่อว่าจะใช้เงินเป็นก้อนนะคะก็เลยแบบว่าเอามาขาย
อ๋อคืออยากใช้เงินเป็นก้อนแล้ว
พอดีเงินโดนดูดไปแล้วมันไม่โฟไงอะ
อ่าอ่าเข้าใจ